สวัสดีค่ะ มาพบกับมีนาในเยอรมันนะคะ วันนี้เราก็มาหาเห็ดค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรามาหาเห็ดนะคะ หลังจากที่หนาวหนาวติดลบใบไม้ร่วงก็เริ่มยุบตัวลงนะคะ วันนี้มีแดดมั่งไม่มีบ้างนะคะ เราก็มาปั่นจักรยานหาเห็ดกัน เห็ดดอกแรกที่เรามาเจอก็คือเห็ดหมอกนะคะ ปั่นมาเรื่อยๆเราก็มาเจอเห็ดหมอก นี่จ้า เห็ดหมอกสวยๆค่ะ หายากนะคะช่วงนี้เพราะว่าเขาหนาวแล้วนะคะ เห็ดหมอกนี่เราจะต้องเอาไปต้มก่อนนะคะ ไปต้มแล้วก็เอาไปประกอบอาหารนะคะ นี่ สวยสวยๆอยู่เลยนะคะ เห็ดหมอก เดี๋ยวเราลองมาชมดอกนี้กันว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ ดอกใหญ่ๆ โอ้ ช่วงนี้เห็ดหายากนะคะ ก็ดูท่าทางหน้าตาแล้วก็น่าจะได้อยู่ค่ะ เห็ดหมอกจ้า เราจะเอาไปด้วยนะคะ 3 ดอกงามๆค่ะ เราก็มาเจอเห็ดหมอกอีกแล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจมาหาเห็ดนางฟ้า ไม่ใช่ค่ะ เห็ดนางรมแล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ แต่เรามาแล้วก็มาเจอเห็ดหมอก ยังสวยอยู่เลยนะคะเนี่ย ยังสวย ยังไม่เห็นไหมคะ ยังสดใสอยู่เลยค่ะ เห็ดหมอกนะคะ นี่เราจะเอาไปด้วยจ้า เอาไปแกงใส่หน่อไม้ที่บ้าน เอาไปต้มนะคะ ต้มให้สุก แล้วก็เอาไปแกง คิดว่าจะเอาแค่นี้ละค่ะ ที่เหลือก็รู้สึกว่าเขาจะแก่แล้วนะคะ เข้าป่ามาแป๊บเดียวแล้วก็พอได้แล้วค่ะ เห็ดนี่ค่ะ หลังจากที่เราปั่นจักรยานมาเรื่อยๆนะคะ เราก็มาเจอเห็ดม่วงค่ะ อันนี้คือเห็ดม่วงนะคะ เห็ดม่วงนี่มีอยู่ทั้งหมด3ชนิดนะคะ มี3ชนิด แต่ดูท่าทางหน้าตาแล้วเหมือนจะแก่นะคะ แต่เป็นเห็ดที่อร่อยนะคะ เวลาทานกลิ่นเขาจะหอมเหมือนถั่วแดงนะคะ หอมเหมือนถั่วแดงค่ะนี่ เห็ดม่วงนะคะ อันนี้จะอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยกว่าเห็ดหมอกค่ะ ตอนนี้เราไม่มีนะคะ เราก็เลยจะเอาไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าเห็ดหน้าหนาวค่ะ อันนี้เราก็รู้สึกว่าแก่แล้วเราก็จะปล่อยเอาไว้นะคะ เราก็จะเลือกเอาเฉพาะอันไหนที่เราทานได้นะคะ เราก็มาเจอดงเห็ดม่วงสวยๆนะคะ นี่จ้า นี่ตรงนี้ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ ดอกงามๆสวยๆ เดี๋ยวเรามาชมความสวยกันนะคะ นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ ให้สังเกตนะคะ ให้สังเกตจะมีคู่เหมือนอยู่อีกอันหนึ่งจะมีคู่เหมือนนะคะ แต่ขาโคนเขาจะเป็นโคนที่ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เลยนะคะ จะมีคู่เหมือน นี่ค่ะ ดมได้เลยนะคะ กลิ่นเขารสชาติเขาจะเหมือนกันกับถั่วนะคะ ถั่วดำค่ะ ถั่วดำ ถั่วแดงนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ดอกยังเล็กมากเลยนะคะ นี่ถือว่ายังเล็กนะคะนี่ แต่ว่าความหนาวและความเย็นของเขามา เขาอาจจะช็อกแล้วก็อาจจะไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่โตแล้วนะคะ เรียกว่ากระแด้งแล้วนะคะ เรียกว่ากระแด้ง นี่สวยๆ เลยนะคะ สีอาจจะไม่ชัดเจนเป็นสีม่วงแล้วนะคะ เกิดจากว่าเขาหนาวนะคะ เพราะว่าเห็ดก็เริ่มแก่แล้วนะคะ เห็ดเริ่มแก่แล้ว โอ้โห สวยมากจ้ะ มีนาก็จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวมีนาจะไปเขียนให้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ นี่จ้า เห็ดสวยๆ ค่ะ เห็ดหน้าหนาวนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ ถือว่าได้เยอะ เดี๋ยวเราลองมาชมดอกนี้ดูก่อนนะคะ โอ้ นี่ก็ได้ เราก็จะเอาไปด้วยนะคะ สวยมากค่ะ สามจุ่มเราก็ได้เยอะมากเลยนะคะ มาชมความงามของเห็ดพิษนะคะ บรรยากาศหนาวๆ ก็ยังมีให้ชมนะคะ ไอเราก็นึกว่าหมดรุ่นไปแล้วนะคะ นี่คือเห็ดพิษนะคะ สวยค่ะ สวยแต่อสรพิษร้ายแรงนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกตูมๆ ของเขานะคะ เห็ดยังเกิดนะคะ เห็ดยังมี นี่ก็จะเป็นป่าที่เห็ดขึ้นทั่วไปนะคะ ใครขยันก็สามารถออกมาด้อมๆ มองๆ เผื่อจะได้เห็ดนะคะ เพราะว่ามีนาสังเกตว่าเห็ดยังไม่หมดนะคะ ยังมีอยู่ และแล้วเราก็มาเจอเห็ดนางรมของเราค่ะ ก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ นะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ยังไม่ทันล้มนะคะ เห็ดนางรม โอ้ย เห็ดนางรมชอบบรรยากาศเย็นๆ นะคะ โอ้ย ขา โอ้ย ขา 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 โอ้ย อวบ อวบจังเลย อวบ ทั้งอวบทั้งใหญ่ อุ้ย อุ้ย ค่ะ เราลุยเก็บกันเลยนะคะ นี่ก็ยังมีลูกเล็กๆนะคะ เราต้องหมั่นมาดูนะคะ นี่เราก็จะเอาไปทั้งจุ้มเลยนะคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ สวยมาก เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมอีกทีหนึ่ง ขอเก็บลงตะกร้าก่อน นี่ เห็ดนางรมถ้าเป็นไปได้ให้ถอนนะคะ ให้ดึงมาไม่ตัดค่ะ เพราะเขาจะเกิดธรรมชาติของเขาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย มาดูความงาม ความงามนะคะ ไป โอ้โห นี่จ้ะ โอ้โห ความงาม เป็นเห็ดนางรมธรรมชาตินะคะ ขึ้นอยู่กับต้นไม้นี่แหละค่ะ สวยมาก นี่จ้า อู้ งามจริงๆ สวยมากค่ะ นี่ อันนี้ขอเอาไปด้วยนะคะ ดอกอันนี้ อ่ะ ที่เหลือจ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะคะ เรามาชมผลงานกัน จุ่มเดียวค่ะ จุ่มเดียว โอ้โห จุ่มเดียวนะคะ ถ้าเขาขึ้นตรงไหนเขาก็จะขึ้นตรงนั้น เห็ดนางรมนี่เป็นเห็ดที่ถ้าเกิดว่าน้ำแข็งติดลบนะคะ เห็ดจะจับเป็นน้ำแข็งนะคะ จะหยุดการเจริญเติบโต พอน้ำแข็งละลายไปปั๊บ เขาก็จะเจริญเติบโตต่อไปโดยที่เห็ดนี่นะคะ จะไม่เน่าไม่เปื่อยไม่เสียนะคะ เห็ดนางรมนี่นะคะ เหมือนกับเห็ดหูหนูเช่นกันค่ะ มาชมบรรยากาศหาเห็ดของมีนาค่ะ ตอนนี้ด้านบนก็ใบไม้สังเกตนะคะ ไม่มีแล้วค่ะ ร่วงหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ต้นนะคะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่เราปั่นจักรยาน นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่เราปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ หรือจูงไปเรื่อยๆนะคะ หาเห็ดข้างทางไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เข้าป่ามายังไม่เห็นคนเลยค่ะ รู้สึกว่าจะมีเราอยู่เพียงคนเดียวนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นต้นไม้เล็กนะคะ ต้นไม้เล็ก ด้านหลังมีนานี่ก็จะเป็นอีกป่าส่วนหนึ่งที่ต้นไม้ใหญ่แล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศหาเห็ดในเยอรมันค่ะ ไปกันต่อ เอาความงามของเห็ดเกือกม้านะคะ หรือเห็ดพิมายมาฝากค่ะ กำลังขึ้นนะคะ ถ้าเห็ดขึ้นแบบนี้นะคะ แปลว่าต้นไม้ต้นนี้จะอายุไม่ยืนนะคะ คือกึ่งอยู่และกึ่งไปนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดเกือกม้าสวยๆค่ะ ลายสวยๆ อันนี้ถือว่าเล็กนะคะ ถ้าเห็นใหญ่จริงๆ เท่าฝาโอ่งก็ยังเคยเจอมาแล้วนะคะ นี่ก็คือเห็ดเกือกม้าเอาความงามมาฝากค่ะ สุภาษิตบอกว่า ไม้ล้มห้ามข้าม เราก็จะไม่ข้ามนะคะ เราก็จะไปทางอ้อมกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศเส้นทางที่เราปั่นจักรยานนะคะ ช่วงนี้เราก็จะหาเห็ดขอนนะคะ เห็ดขอนก็คือเห็ดตาม ต้นไม้ล้มนะคะ ต้นไม้ที่ตุยแล้วนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกเห็ดนางรม นี่ที่ล้มอย่างนี้นะคะ เราก็จะสังเกต เดี๋ยวขอจอดแป๊บนึงค่ะ มีนาจะพามาชมเห็ดเกือกม้าหรือเห็ดพิมายใกล้ๆนะคะ เป็นเห็ดสมุนไพรนะคะ เป็นเห็ดยาที่ราคาแพงและขึ้นชื่อว่าอยู่ตามประเทศไทยนะคะ แต่ในต่างประเทศนี่จะเยอะมากเลยนะคะ นี่ดอกนะคะ โอ้โห มีนาเคยเห็นที่ประเทศไทยเขาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ เพราะเป็นเห็ดที่หายาก แต่ทางเยอรมันเยอะมากเลยนะคะ ใครอยากได้ก็ต้องใช้ขวานมาสับนะคะ หรือใช้เลื่อยเอานะคะ นี่หูยดอกนี่ยังอ่อนมากเลยนะคะนี่ เรามาดูใต้ท้องกันโอ้โหเอาความงามมาฝากค่ะ ฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือ ความงามความใหญ่ของเห็ดค่ะ นู่น มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เยอะมากอู้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ แล้วก็ในกิ่งในตอตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่ตรงนี้ใต้นี้มีนาเห็นเยอะเหมือนกันนะคะ เหมือนเยอะเลย สวยมากเลยค่ะ สวยสวยจริง ๆ ค่ะ บ้านเรานี่ก็หลายตังค์เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นที่เขาล้มลงมาแล้วเนาะเขามีเชื้อเห็ดของเขาสังเกตนะคะนู่น เขาก็จะมีเห็ดพิมายเกิดนะคะ หรือเห็ดเกือกม้าเนาะมีนาก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยเขาเน้นว่าเห็ดอะไรนะคะ แต่รู้ที่แน่ที่รู้ก็คือจะเป็นเห็ดยานะคะ นี่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นเห็ดยาอีกชนิดหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าเห็ดผีเสื้อนะคะ เห็ดผีเสื้อก็เป็นเห็ดยา เดี๋ยวมีนาจะพามาชมใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่เห็ดยา นี่นะคะ นี่เห็ดผีเสื้อ สวยมากนะคะ สวย รู้สึกว่ามีนาจะมาช้าไปนะคะ นี่ค่ะ ที่ว่ามาช้า ตรงนี้มีเห็ดนางรมเกิดนะคะ อดีตนะคะ เป็นอดีตแล้วนะคะ เห็ดนางรมเกิดนะคะ นี่เต็มเลยค่ะ ปัจจุบันตุยหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเข็มทอง แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะ เพราะว่าคู่เหมือนกับตัวจริงเขาจะหน้าตาเขาจะคล้ายกันมากต่างกันเพียงแค่สีนะคะ อันนี้จะมีขาออกลายๆนะคะดำๆลายๆ คือขาเขาจะเหมือนกันจะดำนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเขาจะเป็นลายๆและอีกอย่างหนึ่งเขาจะไม่ลายนะคะ ก็เลยไม่มั่นใจว่าเป็นเห็ดอะไร ถ้าเห็ดอะไรที่เราไม่มั่นใจนะคะ เราก็ไม่ควรทานเพราะคู่เหมือนนะคะ ถ้าทานแล้วตุยนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่ทานนะคะ เรากลับไปศึกษาข้อมูลให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็เราก็เก็บเห็ดไปที่บ้านนะคะ เอาไปดูไปค้นคว้าดูอีกทีหนึ่งความแตกต่างของเห็ดนะคะ คู่เหมือนเขานี่เหมือนกันจริงๆเลยนะคะ เราก็เลยขอวางไว้ก่อนนะคะ ขอจอดเราไปต่อค่ะ เราก็มาเจอเห็ดหมอกหน้าหนาวนะคะ ดอกใหญ่มากเลย แต่ก็แก่แล้วนะคะนี่ยังมีนะคะนู่นด้านในนู่นเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ นี่ เห็ดหมอกจะเห็ดหมอก โอ้อันนี้ยังพอได้ค่ะ นี่อันนี้ได้แล้วเอาไปด้วยนะคะ เห็ดหมอกสวยๆจ้า นี่ดอกนี้ก็บานเบอะเลยนะคะ ดอกนี้ไม่น้อยหน้าเลยนะคะ บานเบอะเช่นกัน แต่อันนี้รู้สึกว่าเปื่อยแล้วนะคะ มีผู้อาศัยแล้ว เราจะไปแค่ดอกเดียวนะคะ เราก็มาเจอเห็ดสวยๆสวยมากค่ะ สดๆเลยนะคะ เราก็ไม่มั่นใจว่าเห็ดอะไรกันแน่นะคะ เดี๋ยวมีนาจะเก็บไปที่บ้านอู้แต่สวยจริงๆค่ะ ถ้าเป็นเห็ดเข็มทองนี่ถือว่าเลิศมากเลยนะคะ สวยมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บไปที่บ้านจุ่มหนึ่งนะคะ นี่ เราจะเก็บไปที่บ้านจุ่มหนึ่ง ขาเขาดำๆด่างๆนะคะ เป็นเห็ดที่น่าสนใจ เห็ดชนิดนี้อาจจะขึ้นในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อาจจะไม่ขึ้น เพราะมีคู่เหมือนนะคะ เดี๋ยวมีนาจะขอเก็บไปสักจุ่มหนึ่งนะคะ จะเอาไปศึกษาข้อมูลนะคะว่ามันเป็นเห็ดเข็มทองหรือว่าเห็ดคู่เหมือนนะคะ แต่ว่าสวยมากเลยนะคะเนี่ย กว่าเราจะได้ทานเห็ดนะคะ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ศึกษาแล้วก็ศึกษาอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกที่เขาบานแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะดูตัวไหนที่ยังไม่ค่อยบานเราจะเอาไปด้วยนะคะ เผื่อจะเป็นวิชาในอนาคต อันนี้สวยค่ะ อันนี้สวยน่าจะเอาไปศึกษาข้อมูล นี่ก็คือเห็ดที่เราจะเอาไปวันนี้นะคะ สวยสวยจ้ะสวยมากเลยเนี่ย ถ้าเป็นเห็ดเข็มทองนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ทั้งหมดนี่ก็ถือว่าถ้าเก็บนี่ก็ได้เยอะมากเลยนะคะ เห็ดชนิดนี้จะต้องใช้กรรไกรตัดค่ะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ คลิปเก็บเห็ดของเราวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ นี่ก็คือผลงานสรุปเห็ดที่เราได้วันนี้นะคะ ก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้ค่อยเน้นสักเท่าไหร่ วันนี้เน้นกีฬาค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดของเราได้พอแกงนะคะ ได้พอแกง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็บรรยากาศก็จะมืดอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง 4 โมงเย็นแล้วก็จะออกจากป่า นั่นก็คือผู้ชายคนแรกที่เราเจอในป่านะคะ เราก็จะเอากลับบ้านไปด้วยนะคะ เขาก็วิ่งเราก็ปั่นจักรยานนะคะ <laughs> เจอกันค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ